กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องต้มยำทำแกงกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะไปทำหมูฝอยกันนะครับก่อนอื่นเราก็เตรียมเนื้อหมูสะโพก1 กิโลกันก่อนเลยนะครับผม หั่นเนื้อหมูเป็นชิ้นยาวๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเนื้อหมูไปล้างสักนิดหนึ่งนะครับ ใครจะไม่ล้างก็ได้นะครับตามใจ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาจุดไฟตั้งหม้อกันเลยนะครับผม หลังจากนั้นพอน้ำอุ่นๆเราก็หย่อนเนื้อหมูลงไปในหม้อได้เลยนะครับ ต้มหมูประมาณ 40-50 นาทีก็ได้นะครับ พอหมูเริ่มสุกเราก็ใช้ที่คีบขึ้นมากันนะครับอย่าไปใช้มือนะครับมันจะร้อน หลังจากนั้นเราก็ไปแช่น้ำเย็นๆไว้สักแป๊บหนึ่งนะขอรับ แล้วเราก็ยกหมูขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะขอรับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทุบหมูกันนะครับ อุปกรณ์ก็ตามมีตามเกิดกันเลยครับผม ใครจะฟ้าหัวเมียมาทุบแทนก็ได้นะครับ เราก็ทุบไปเลยครับทุบหมูให้แตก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  พอทุบหมูเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาฉีกหมูกันนะครับ ใครมีมือดีพระนครผมแนะนำให้ไปตามมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็ฉีกกันให้มันหยดไปเลยนะครับ ใครจะนั่งฉีกนอนฉีกก็ตามสบายไปเลยนะครับผม ฉีกหมูเสร็จเราก็จะไปปอกหอมแดงต่อนะครับ ปอกหอมแดง2 ขีดนะขอรับ ปอกเสร็จเราก็จะไปซอยให้มันละเอียดนะครับ ซอยให้ยับกันไปเลยนะครับผม ซอยเสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ เจียวหอมแดงใช้ไฟเบาๆนะครับ พอเหลืองแล้วเราก็ยกขึ้นมาพักนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปหมักหมูกันแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทราย3 ขีดครับผม แล้วก็ซอสภูเขาทอง5 ช้อนโต๊ะครับผม เกลือ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาขยำเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ พอขยำหมูเสร็จทีนี้เราก็จะไปตั้งกระทะทอดกันแล้วนะครับ ทอดหมูใส่น้ำมันท่วมๆนะครับ ใส่หมูให้พอดีพอดีกับกระทะนะครับ จะได้คนทั่วๆทอดหมูใช้ไฟเบาๆคนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ ทอดเสร็จแล้วเตรียมกระดาษมาซับน้ำมันด้วยนะขอรับ แล้วก็เอาไปเป่าพัดลมไล่ความร้อนนะครับ